สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ ตามคำเรียกร้องของเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆทักมาว่า อยากเห็นประเทศออสเตรียตอนนี้นะคะ ที่จะบอกว่า ประเทศออสเตรียตอนนี้ไม่สวย แล้วก็ไม่มีหิมะ แต่วันนี้เราขับรถมาที่ภูเขานะคะ เพื่อจะมาพามาชมหิมะนะคะ เพราะว่าที่เมืองไม่มีหิมะเลยเนาะเฟรดี้เนาะ
อืม
ไม่มีเลย
ไม่มี
ขับรถมากี่นาที
มา กี่นาที1 ชั่วโมง1 ชั่วโมง70 กิโลเมตร
ขับรถมาที่นี่ 70 กิโลเมตรนะคะ เพื่อจะมาพามาเที่ยวชมวิวสวยๆค่ะ เพราะที่เมืองไม่สวยจริงๆค่ะ ข้างหลังก็จะเป็นภูเขา นะคะ เดี๋ยวจะพาเดินชมวิวที่นี่ค่ะว่าสวยไหมค่ะ ไปดูด้วยกันเลยนะคะ จริงๆแล้ววันนั้นจะตั้งใจไปปั้นตุ๊กตาหิมะกันนะคะ แต่ว่า หิมะเขากรอบมากๆเลยค่ะ อุณหภูมิยังติดลบอยู่นะคะ วันนั้นน่าจะติดลบ1องศาค่ะ หิมะก็เลยไม่สามารถจะจับตัวเป็นก้อนได้ น่าเสียดายมากๆเลยค่ะ เลยไม่ได้ปั้นตุ๊กตาหิมะให้ดูเลย
นี่นะครับ
ไหน โอ้โหเฟรดี้ ฟังเสียงหัวเลยเหรอ ปั้นตุ๊กตาหิมะไม่ได้ก็วาดรูปหัวใจฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องคนทางบ้านเลยดีกว่าค่ะ โอ้ยหัวใจไม่
นี่อะไร ไม่มีไม่ใช่ นะ
หัวใจรูปใหญ่มาก
นะ อะไร
เห็นไหม
ไม่เห็น
ไม่เห็นเลยเหรอ เอาใหม่เอาเป็นรูปเล็กๆเอาใหม่
เห็น
เป็นไหม
เออเป็น
เป็นนะ สวยไหม
โอเค โอเค
ผีเสื้อ มันเป็นอะไรเฟดี้ มันเป็นต้นหญ้า
ต้นไม้ต้นไม้
ต้นหญ้า มันเป็นกอหญ้าเหมือนกอหญ้าคาบ้านเราไหมคะ เนี่ยเต็มเลย น่ารักมากเลย เป็นเต็มไปหมดเลยค่ะดู สวยเนาะเฟดี้เนาะ
อืม
เหมือนคนไปปั้นตุ๊กตาหิมะไว้ แต่มันไม่ใช่นะคะ น่ารักอ่ะเฟรดี้ดู เฟรดี้เดินไปตรงนี้ดิ มันไม่ใช่ผี เดินไป เดินไปตรงนี้ เดินไปเลย น่ะมันไม่เล็กนะคะมันใหญ่นะคะน่ะ อยากลองของเหรอเฟรดี้ เดินไปดิ โอ้แข็งแล้วเนี่ย
อืม
เออไม่ต้องไปไม่ต้องไป เฟรดี้มา โอ้ยตกใจ น้ำแข็งแตกแล้ว เดี๋ยวดิ กระปุด อ๋อมันแตกอยู่ตรงนี้ มันแตกอยู่ตรงนี้นะคะ เขย่าแล้วมันแตกอยู่ขอบขอบ เออ โอ้ ฝั่งนู้นขาวๆเห็นอยู่ข้างหน้าไกลๆนั่นค่ะจะเป็น น้ำแข็งนะคะแต่ว่าเดินน่าจะไม่ถึงค่ะต้องขับรถไปแฟนบอก เพราะว่าต้องใช้เวลาเดินเดี๋ยวแดดจะหมดก่อน วิวสวยมาก ช่วงหน้าร้อนจะน้ำเป็นสีฟ้านะคะสวยมากๆค่ะแถวนี้ เดี๋ยวตอนนี้พาขับรถไปหาน้ำแข็งนะคะเพราะว่าฝั่งนู้นมันไม่แข็ง ถ้าเดินไปมันจะใช้เวลาเพราะว่าแดดมันจะหมดแล้วต้องขับรถ
ไปที่น้ำแข็ง
ไปที่น้ำแข็ง อันนี้แข็งนะคะแต่ว่าปีที่แล้วที่จะมานี่แข็งกว่านี้นะคะตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยจะแข็งมากเท่าไหร่ ถ้า น้ำแข็งแตกก็จมค่ะ
แบบนี้นะครับ อืม
เฟรดี้
กลัวไหม
กลัว
ที่50 กิโลไม่เป็นไร
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นฟองอากาศข้างล่างแล้วค่ะ
เนี่ย
เนี่ยค่ะ
15 เซนติเมตร
อ๋อหนามากโอเคเดินได้ ปีที่แล้วนะคะคนเยอะมากๆเขามาเล่น อะไรนะคะสเก็ตน้ำแข็งเอ่ย มาเล่นไอโยนอะไรของเขาเอ่ยเต็มไปหมดเลยนะคะเพราะว่า มันอากาศมันเย็นกว่าตอนนี้นะคะ ปีนี้อากาศมันแปรปรวนเดี๋ยวก็ติดลบเดี๋ยวก็อุณหภูมิ10กว่าองศาอย่างเงี้ยค่ะ คนเขาก็เลยยังไม่ค่อยจะกล้ามาเล่นกัน
ทำที่นี่ ไม่กลัว
เนี่ยค่ะดู อุ้ยลื่น เฟนี่ไปเอารองเท้า <laughs> ไปเอารองเท้าสเก็ตมาเล่นปะ อันนี้รองเท้าเปล่านะคะแต่ว่าลื่น นั่นนะนั่นนะ
คนที่เขา
คนติงตองฝรั่งติงตอง แดดหมดแล้วถ้ามาตอนเช้าๆที่มานี่แดดจะเยอะจะสวยนะคะแต่ตอนนี้ แดดหมดแล้ว ค่ะเขาจะเล่นประมาณนั้นนะคะปีที่แล้วเยอะมากๆแล้วก็มีแบบ เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลยนะคะเป็นโอ้โหคนเยอะจริงๆปีที่แล้วเนาะเฟนี่เนาะ ปีที่นี้ยังคนไม่เยอะเนาะเอ้ยปีนี้ยังคนไม่เยอะเนาะ
อืมทีนี้
น่าจะรออีกประมาณเดือนนึงเนาะเฟดี้เนาะ รออีกเดือนนึงถ้ามันอากาศหนาวนะคะคนจะเยอะ
อืม
เนี่ยค่ะตรงนี้ก็คือน้ำทะเลสาบนะคะทะเลสาบหมดเลยลึกกี่เมตรเฟดี้ที่นี่
อ๋อมาดู
ปีที่แล้วเธอบอกว่า6 เมตรใช่ไหม6 เมตร
อ๋อ
จำได้
มาดูมาดูอ๋อ
ไม่รู้ใช่ไหมจำไม่ได้ น่าจะ6 เมตรนะคะปีที่แล้วแกบอกจะว่า6 เมตรพอความลึกของน้ำที่นี่นะคะไม่ลึกมากทำให้น้ำแข็งได้ค่ะแต่ถ้าน้ำลึกมากๆแล้วมีน้ำไหลผ่านน้ำจะไม่แข็งอย่างนี้นะคะ น้องหมาเขากลัวนะคะดู เขากลัวเขาตกลงไป
Ha. For Olympic คนไทย Skate Skating มันเก่งมาก
จะให้ดูฝรั่งเขาลื่นเล่น เขาทำเป็น เฟรดี้ไป นั่นน่ะเฟรดี้เก่งนะ <laughs> อายุเท่าไหร่คะอายุเท่าไหร่
ตอนนี้กลับที่บ้าน พบกันใหม่วิดีโอหน้าบ๊ายบาย.